EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร CIMB ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge.
นี่คือรักตั้งแต่แรกนะคะสำหรับเพลงสุดท้ายที่เราเปิดในช่วงนี้น้องโบกับฮานิค่ะก็ความรักของแม่กับลูกอะเนาะมันก็รักตั้งแต่แรกเห็นนะมันเป็นธรรมชาติเพราะว่าเขาก็อยู่กันมาตั้งกี่เดือนใช่ไหมดูแลกันเป็นชีวิตเดียวกันในช่วงแรกนะคะเราจะรู้กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการสอน ทางแบบชีวะหรือว่าทางสุขเขา เรียกอะไรสุขศึกษา
ครับ
หรือว่าในความเป็นจริงที่มันเราโตมาเราก็จะรู้ว่า ตอนที่ลูกอยู่ในท้องแม่มันเป็นหนึ่งเดียวกันเนาะ
อืม
เพราะว่ามันต้องสื่อสารกัน มันต้อง สัมพันธ์กันด้วยรกอะถูกไหม
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่อวัยวะส่วนหนึ่งที่อุ้มท้องนะ
ถูก
แต่มันมีการเชื่อมต่อกันการจะอยู่ของคนคนหนึ่งมันจะคอนเน็กไปที่คนอีกคนหนึ่งทันทีเลย
อืม ใช่ครับ
เขาถึงแบบให้ความสำคัญกับแม่เพราะการที่แม่แข็งแรงลูกก็แข็งแรงด้วยนะคะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ฟังแล้วก็เพลินนะก็เรียกได้ว่าเป็นแม่ลูกผูกจิตร้องเพลงไปด้วยกัน
ต้อง ครับ
นะคะก่อนหน้านั้นคือดีใจด้วยนะน้องอิงค่ะไม่ยินดีขี้แงแล้วเราเริ่มต้นกับเอาใจลงไปเล่นนะคะอันนี้ก็เป็นเพลงที่อยู่ในอันดับที่2ของ Playlist of the Week 4 โมงเย็นกับอีก26นาทีเรานั่ง กดอ่านข้อความผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินสวัสดีครับพี่อ้อมพระโขนงเอกมัยทองหล่อมีเมฆดำเอาแล้วเหรอ ขอบคุณมากที่ทักมา มีเมฆดำเป็นบางส่วนการจราจรไหลลื่นทั้งสองฝั่งตามสัญญาณไฟครับ ดีมากครับรบกวนช่วง5 โมงอีกสักครั้งนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะกำลังเดี๋ยวเตรียมจะออกจากออฟฟิศจะได้รู้ว่า สัญญาณไฟทำงานได้แต่ว่ารถผ่านไปตามสัญญาณไฟที่ควรจะผ่านหรือเปล่านะครับรบกวนด้วยแล้วก็นั่งไถข่าวกันแล้วก็เจออะไร
อืม
เจอคุณผู้ฟังอ้อมหายใจตอนนี้เหมือนคนร้องไห้ตลอดเวลาไม่ต้องตกใจนะคะ
<chuckles> อืม
ยาหอมกำลังทำงานค่ะแล้วเมื่อคุณกินยาหอมแม่แอบฟังจัดรายการวิทยุรู้ป่ะ
เหรอครับ
เมื่อเช้าเขาไลน์มา
อืม
วันนี้ต้องใช้ยาหอมไหมจ๊ะ
อืม
ก็เขานั่นแหละเป็นคนแนะนำให้ใช้
อือฮึ
คือยาหอมเนี่ยตอนเมื่อก่อนถ้าเราอมเนี่ยมันก็ว่ามันแบบสัก2 เม็ดขึ้นน่ะ
อืม
มันจะน้ำหูน้ำตาไหลอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เม็ดเดียวก็น้ำตาไหลได้เพราะอะไรคะเพราะเราใส่แมส
อา มันก็เลย
มันจะอวนอยู่ในนั้นนะคะโอ้โหนี่น้ำตาไหลเนี่ยคนจัดคนคิดว่าเฮ้ยพี่อ้อมฟังเพลงไหนที่เปิดไปแล้วซึ้งเหรอน้ำตาไหลเปล่าค่ะยาหอมฮามา
อวนขึ้นมา อืม
นะคะ หรือว่าให้อ้อมอ่านข่าวแม่แตงโมแล้วอ้อมซึ้งเหรอก็ไม่ได้เพราะมันไม่เกี่ยว
อืม
อะไรกับเราเราอ่านตามความเป็นจริงค่ะคุณผู้ฟัง
ถูกต้องครับ
แม่น้องแตงโมนะคะไม่ได้ติดใจเกี่ยวกับทั้งคดีแพ่งแล้วก็คดีอาญาแล้วก็รับเงินเยียวยารวมน่าจะราวๆประมาณสัก9
อืม
ล้านนิดๆค่ะ
อือฮึ
เพราะว่ามันมีข้อตกลงเป็นวางเงินรวมนะคะ2 ล้านบาทเป็นเงินสดอยู่400,000และแคชเชียร์เช็คในส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีค่าชดเชยรายเดือนอีกเดือนละ 30,000 บาท
อืม
เป็นจำนวนเวลา20 ปีอันนี้เขาก็คงมีการคำนวณแล้วแหละว่า
ครับ น้องแตงโมถ้ายังอยู่จะทำงานได้เท่าไรก็ว่าไป
ถ้าดูแล แล้วก็ดูแลคุณแม่ในแบบประมาณแบบนี้นะก็จะรวมเป็นเงิน9
อือฮึ
ล้านกว่าอันนี้คุณแม่ก็ไม่ติดใจแต่ข่าวอื่นที่เราติดใจคือ ยายพาหลานสาว4 ขวบแจ้งความหลังถูกเพื่อนบ้านอายุ60ทำอนาจาร
อืม
ตรงไหนคือประโยคที่รู้สึกดีไหมไม่มีสักประโยค
ไม่มีเลยอืม
หลานบอกว่าเจ็บอวัยวะเพศยายสังเกตมีเลือดซึมหลานตอบแบบไร้เดียงสาว่าคุณตาข้างบ้านพาไปเล่นและใช้ นิ้วแหย่
อืม
และรวมไปถึง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำมา3 ครั้งแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมไอ้จุดนี้อันหนึ่งเลยนะ
ครับ
คุณยายฟังหลาน
อืม
เพราะว่าบางที บางครอบครัว เมื่อเด็กบอก
อืม
ผู้ปกครองไม่ได้ยิน
อืม
ไม่ได้ยินในที่นี้คือได้ยินหูนะแต่ไม่ได้ยินไปข้างใน
อืม อืม
ไม่ฟัง หรือได้ยินแล้วก็ ไม่อยากมีปัญหา
อืม
ถูกป่ะ
อืม
ตอนนี้สังคมเป็นอะไรวะเนี่ย วันก่อนก็มีข่าวพ่อข่มขืนลูกจนลูกท้อง
อืม ใช่ๆถูกต้อง
แล้วประเด็นคือลูกก็รู้สึกว่าเป็นห่วงพ่อเพราะว่าแล้วจะยังไง
อืม
นึกออกไหมแล้วท้องปัญหาคือบอกว่าอยู่ห้องเดียวกัน แกไม่มีสิทธิ์
อืม
แกไม่มีสิทธิ์เด้อ
ถูกต้อง
เอาความรักที่ยิ่งใหญ่ที่เขาให้อ่ะ
อืม
ทำไมก้อน เนี่ยมันเจอแต่ข่าวแบบนี้คุณผู้ฟังนะแต่อันนี้อีกข่าวหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือถ้าคุณจำได้กรณีที่โดนไฟดูดของน้องเราจะจำได้อยู่คนหลักๆตอนนี้ก็คือ
ครับ อามีอยู่ 2 เคสอืม
คนที่เป็นคนที่กล้าที่จะเข้าไปช่วย
อืม ใช่
ซึ่งอันนั้นก็ชื่นชมไปแล้วใครเอาชื่อเขาไปโดเนทก็
เออ
ต้องระวัง
ระวังนะน้องเขาไม่ได้รับบริจาคนะอืม
นะคะ อันนั้นเรื่องหนึ่งอันนั้นก็อะไรคือข้อเท็จจริงก็ไปจัดการแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือน้องโซดาคนที่ถูกไฟดูดน่ะ
อืม ครับ
ตอนเนี้ย น้องมีอาการสับสนไปโรงเรียนแล้วจำเพื่อนบางคนไม่ได้
อืม อืม
จนต้องแอดมิดอีกรอบเพื่อให้แพทย์สังเกตอาการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาการที่ต้อง
น่าเป็นห่วงอยู่อืม
น่าเป็นห่วงนะคะแต่บางคนก็เข้าไปด่า คนที่ช่วยเหลือไม่ใช่ด่าโรงพยาบาลตอนแรกแล้ว
อืม
ว่า ช่วยยังไงอ่ะทำไมถ้าตรวจเช็คให้เรียบร้อยบางทีอาการพวกนี้มันอาจจะดีเลย์
อืม มันออกช้าใช่ครับ
มันอาจจะต้องสังเกต24ชั่วโมง 48ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาได้มีหมายเหตุอะไรกันไว้อย่างไรหรือเปล่าเวลาคุณผู้ฟัง
อืม ใช่
ช่วงนี้เวลาแสดงความคิดเห็นนะจริงๆไม่ว่าช่วงไหนมันควรจะเบาๆหน่อย
อืม ใช่
เดี๋ยวนี้นะคะคุณคิดยังไงกับการที่ ดารานักร้องหรือคนหลายคนที่เขาถูกพูดถึง
อืม
แล้วเขาไม่ทน
อืม
แล้วเขาเริ่มที่จะฟ้องกลับคุณคิดยังไงคุณผู้ฟังคิดยังไงกับการที่ผู้ที่ถูกตำหนิ
อืม
มากๆเกินเบอร์
อืม
หยาบคายเขาลุกขึ้นมาฟ้องจะผิดหรือไม่ผิดแต่เขารู้สึกว่าเล่นเขาเกินเบอร์
อืม อืม อืม
เขามีสิทธิ์ทำอย่างนั้นไหมคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งนี้นะอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจป่ะเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าคนอื่นคิดยังไงนะ
อืม อืม ครับ
น่าสนใจดีค่ะว่า แล้วถ้าเวลาเราไปวิจารณ์คนอื่นแล้วพอเขาฟ้องกลับเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
อ่ะนั่นก็เรื่องหนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังคงจำได้ในสิ่งที่อ้อมพูดอยู่บ่อยๆว่า ไม่ว่าในชีวิตเราจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน อ่ะอันนี้เราพูดกันบ่อยนะพี่กวง
ถูกต้องครับ
เราจะพูดถึงความรู้สึกในใจบ่อยๆ เพื่อว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้เรากลัว เหนื่อย ท้อไปจนถึงขั้นหมดไฟ ซึ่งถ้าคุณเป็นแบบนั้นนะคะ อ้อมเชื่อว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียว Join the Club ค่ะ เราก็เคยเป็น เรามีทั้งภาวะท้อ เหนื่อย และบางทีเราก็เคยหมดไฟ แต่นะคะ ถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีคิด เราอาจจะค้นพบความหมายในชีวิตที่แท้จริงก็ได้ ธนาคาร CIMB ไทยเชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คือความท้าทายในการที่เราจะค้นพบและเป็นตัวเราอย่างแท้จริง ขอแค่ลองเปลี่ยนนะคะ หรือว่าปรับเอาปรับก่อนแค่ปรับก็ได้ แง่มุมคิดเป็นแง่บวก มองการเปลี่ยนแปลงเป็นความท้าทาย คืออันเนี้ยเราไม่ได้บอกว่าต้องเปลี่ยนสิ ต้องได้สิทันที คือบางครั้งการที่เราตั้งเป้าว่าต้องทันทีต้องทันทีแล้วเป้ามันใหญ่อะบางทีมันก็ไปยากนะคะ เพราะฉะนั้นมันมี step ของมันค่ะ เรามาลองดูกันทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งลองมองเห็นความหวัง เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบทุกๆวันมันจะมีแสงแดดในยามเช้า มีมากมีน้อย แต่แสงแดดยังไงมันก็ต้องออกมาให้เราได้เริ่มต้นวันใหม่ทุกวัน อันนี้ข้อหนึ่งนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งการมีเป้าหมายที่เมื่อกี้อ้อมพูดไปอะ บางครั้งเป้าหมายเราใหญ่เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามันใหญ่แล้วมันทำให้เราไปถึงยาก เราซอยเป้าใหญ่นั้นน่ะให้เล็กลงไหม เพราะมันเป้าเล็กอะสมมุติเราจาก1เราจะเดินไป10มันต้องผ่าน1ผ่าน2ก่อน ถ้าเราซอยเป็นเป้าย่อย เราจะมีความภูมิใจว่าวันนี้เราทำถึง1แล้ว อีกวันหนึ่งเราก็ไปถึง2อะ อีกวันหนึ่งเราไปถึง3เพราะถ้าเราตั้งเป้า10เลย
อืม
ไปยังไงก็ไม่ถึง10อะ
อืม
แล้วเผลอๆมันจะไม่เดินด้วย เพราะว่า10มันดูไกล
อืม
เพราะฉะนั้นเป้าใหญ่มีจริง แต่เป้าเล็กๆมีไว้มันก็จะทำให้สิ่งที่เป็นไปได้มันเกิดขึ้นนะคะ และที่สำคัญที่แนบไปกับเป้าเหล่านั้นก็คือ เราต้องมุ่งมั่นไม่ย่อท้อทำให้ต่อเนื่องมันก็จะถึงเส้นชัย และก้าวต่อไปจนถึงอีกจุดหนึ่ง หรือระหว่างทางถ้าทำให้ได้ การเป็นผู้ให้มันก็จะทำให้เรามี self-esteem ที่ดี และในขณะเดียวกันมันก็เป็นการสร้างความสุขและคุณค่าของการมีชีวิตอีกอันหนึ่งนะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ธนาคาร CIMB เขาฝากเอาไว้ค่ะ ธนาคาร CIMB ไทยและกลุ่ม CIMB ไทย ขอเคียงข้าง กลุ่ม CIMB นะคะ ขอเคียงข้างทุกคนที่ก้าวข้ามทุกการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จอีกขั้น และขอสนับสนุนให้ทุกคนเปิดใจรับสิ่งใหม่ และมีพลังในการรับมือกับความท้าทายต่อไปในชีวิต forward your challenge อันนี้เป็นอันที่ผมเห็นด้วยจริงๆนะพี่กวง
ครับ
ขนาด หลวงพ่ออะ
อือฮึ
วันก่อนบอกพ่อสอบตกวันนั้นอ้อมระเบิดอารมณ์ใส่คนแบบ
อืม
มันไม่ได้ระเบิดใหญ่หรอก
อืม
แต่อ้อมไม่ชอบตัวเอง
อืม
ตอบอ้อมสั้นมากเลยรู้ป่ะ
อืม
อ้อมบอกอ้อมสอบตก
อืม
ต่อมึงจะตกอะไรมึงก็สอบใหม่สิ
อืม
เออก็จริง
อืม
เพราะว่าอ้อมแบบวนอยู่กับความรู้สึกผิด
อืม
ไม่ชอบตัวเองที่เป็นคนไม่น่ารัก
ครับ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าให้เราขอโทษแล้วไม่ แล้วก็ เมินเฉยกับคำขอโทษและขอโทษสักว่าขอโทษไม่ใช่
อืม
ขอโทษเสร็จให้อภัยตัวเอง
อืม
และเดี๋ยวครั้งต่อไป การสอบไม่ได้มีครั้งเดียวไง
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าเราคิดว่าการสอบมีครั้งเดียวเราจะตกยาว
อืม
แต่ถ้าเราคิดว่าเดี๋ยวเรามีเอาวะ
อืม
ตกไปแล้วอะเราไม่อยากตกซ้ำ
อืม
เราก็จดจ่อที่จะลองดูว่าครั้งหน้าตั้งสติให้ดีขึ้นใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
นะคะถ้าเกิดวันนี้คุณรู้สึกท้อเราเป็นกำลังใจให้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วค่ะ
EFM Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต
นับถอยหลังอีก2วันเจอกันนะจ๊ะคนยิ้มกันเต็มไปหมดอะเพราะว่าน้องๆวง 4EVE จะมานะคะยิ้มกันเลยตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งยาวไปจนถึง 4 ทุ่มนะคะเจอกันและอย่าลืมหมายเลขโทรศัพท์ 026658373 ด้วยนะคะสำหรับ EFM Fandom สินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย @CIMB Personal Loan ค่ะ
EFM Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย @CIMB Personal Loan
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อไซเมทิโคน และ SSF RMF จาก BBLAM เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดี
โอ้ได้ยินชื่อมานานละอาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอป้า ใจก็อยากจะมาเจอเขาเหมือนกันนะให้เขาเปิดดวงเดี๋ยวจริงๆงานหลักเขาต้องเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาได้ยินมาหรือเขาเจอมานะคะสัปดาห์หน้าค่ะวันอังคารนะคะก็จะเจอกับอาจารย์ไว้เปิดดวงหรือโทรมาให้เขาเปิดดวงดีแอปเสียงแล้วก็โทรดีกว่าช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยมั่นคงค่ะอาจารย์ไว้ช่วยเปิดดวงให้หน่อยได้ไหมคะ อุ้ยจะมาที่ห้องจัดด้วยนะไม่ใช่โฟนอิน คุณผู้ฟังนอกจากเราเล่าเรื่องแล้วเราถามหาเรื่องของเรากันดีกว่านะคะอังคารหน้าเจอกันก็ต้องขอบคุณคุณเอชบาแก้วเมื่อคืนมากๆนะคะกับ AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนท้องอืดเคี้ยว AirX อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาสะสม SSF และ RMF จาก BBLAM ตั้งแต่วันนี้เพื่อโอกาสดีๆที่จะมาค่ะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อไซเมทิโคน ท้องอืด เขียว AirX อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา และ B Innotech SSF B Innotech RMF B Zip SSF B Zip RMF Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ